หนึ่งหกได้ปูได้หนึ่งหกได้
อ๋อ
เห็นได้กันมาหนึ่งหกได้ปูได้สุกใจหรือสิไปเดี๋ยวนี้กองสลากก็บอกแล้วบอกไปเนาะ
เออ
อันก็ อันก็อันก็ ไปที่ละ
เออ
เนี่ย
ถึงเรามา
ยี่สิบสี่ล้านเนาะหกแปดเจ็ดซุ่มกันซุ่มกันจะเอาแม็กแม่ไก่
อืม มันน่ะ อันอย่างกับบริวารเพื่อนน่ะนะ
จ้า
สร้างมานั่น
จ้า
บัดนี้ผู้น้องใส่เลยว่า พุ่นเด่นแปดว่าสัก
อืม
บาน่ะพุ่นเด่นแปดว่าสันบาน่ะ
อืม
พอเด่นแปดแล้ววุ้นมันอีหลีเหรอเนาะ เลขวันอังคารมันต้องมีแปดอาจารย์บอกกับน้องหัน บัดที่นี่พ่อเนี่ยก็เลยเอามือเศร้า เศร้าไปเฮ็ดความสะอาดเอาอัน ใบไม้ออก งูเห่าหน่อยเพิ่นมาบาดที่นี่พ่อวอพ่อวอพ่อวอมาตัวนี้น้อยหนึ่งดิ
จ้า
จ้ะ
อืม
ตัวสั้นนั่นน่ะนั่นน่ะซ้ำสายไฟนั่นล่ะซ้ำสายชาร์จนั่นน่ะ
อืม
จ้า
คือรู้ว่ามันเป็นงูเห่า
ออกมา มันมันมีอันนั้นอยู่หัว
โอ
มี
มันเป็นเอาว่า
้
ขอไข่
คนขี้ลูก
ขอไข่
เออมันเป็นบอมันบ่เป็นคอไข่มันสิเป็นขีดงองงองมันตัวน้อยๆอยู่
อื ม
อืม
ตัวน้อยอีหลีซ้ำนั่นล่ะ จึงในจึงลอดไปมองเลขแปดนั่น
เออ
ลอดไปเลยเด้ เฮ้อคักเราเจ็ดแปดบาทที่เหนียวสั้นในใจนั่นเลยไปก็เลยเอาเขียนเลขเจ็ดแปดไป
อืม
ไปให้ปูสุกใส่บัดนี้เสียงฝันว่าได้กินกินข้าวกินแน่ดี นั่นแหละย้อนได้ทื่นน้อยหลายๆนั่น
ตอนหกสามแม่แม่ได้เท่าใดก่อน
ได้หกแสน
อ่า
ซื้อเก้าได้สองแสน
อืม
เก้าสี่ได้สองแสน
เออเก้าสี่เนาะเออได้สองแสน
แปดเจ็ดได้ได้จักแสน
แสนได้แสนเอ็ดไป ถ้าตีเป็นเงินไทยได้แสนเอ็ด
อ๋อ อ๋อจ้ะ
แต่ก็โอเคและล่ะเพิ่นให้สามงวดแล้วเนาะ
โอ้สามงวดติดเนาะแม่แต่ว่าปูนี่ดีเนาะหายเนาะแปดเจ็ด
เออ มัน นี่ละ มันนี่ละ
ที่แม่แก้
แต่อันนั้นละอันตีเส้นอันไผ่กับงูเห่า
งู
ไก่บ่หลายตัวเด้อพี่น้อง
น้อยล่ะ อืม คือคล้ายๆแบบว่าเลขออกวันที่สิบหกป่ะสิแก้บนวันที่ยี่สิบเจ็ด
จ้า
อืม
มือมือวันที่ มือวันที่ยี่สิบหกไปเฮ็ดความสะอาดศาล จ้ะ ดวงไผ่ดวงมันเนาะ
จ้า
อันของมันนี่มัน
ตรงเลยเนาะหก
อืม
เนาะ
แปดเจ็ดนะ
ข่อยซื้อหลายข่อยก็ซื้อบ่ได้แล้วเนาะก็จะไปซื้อน้ำกลลอตเตอรี่
แม่ก็บอกมานะแม่ว่าแก้บนปูแล้วจ้างมาล่ำต่ออีกชั่วโมงหนึ่งตีบักคัก
อืม อยู่พุ่นผู้ถัด
จ้า
น่าสิแม่นเนาะ
นี่เบิ่งดูค่ะ
มันหนาเบ๊ใจบ่แม่
มันเบ๊ะใช่แล้ว
มันก็บ่เยี่ยม
มันเบ๊ะพูดน่ะเบิ่งดูน่ะ
อุตส่าห์สามตัวแล้วเตี้ย
สามตัวแล้ว
อืม สามตัวท้ายเลยนะแม่
แต่ว่าเราคิดว่ามันสิเป็นเลขล่างเลขท้ายสองตัว
สิเป็นเลขล่างก็ฉันบ่ซื้อหลายดอกนะ คิดว่าสิเป็นเลขล่าง
แต่ว่าขันมากข้างล่างแม่ได้หลายด้วยนี่เนาะ
ได้หลายอยู่
มันมีหลายใบอยู่ไหม
อืม ได้หลายบาทอยู่นี่ เนี่ย เสียดายเนาะ
บ้านนี้แม่
อืม
ให้บอกในเด้อแม่ไม่ได้เป็นคนบอกดอกคันขอปูได้
อืม
บอกซื้อฟังเอฟซี
เออ
อีกเนาะ
เดี๋ยว
เพื่อมีโศกมีหมาน
ให้ไปนั่นก่อน
จ้ะ
แต่ว่าแม่กายสิมีคืนมากในใจไว้แล้วดินี่เนาะ
ยัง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 
บ่บ่ท่านคืนมากบ่
บ่
อ๋อ
อันนี้ขึ้นมัก
ท่านได้มีที่มาอยู่
บ่ อันนี้ขึ้นมัก
อืม
ขันขึ้นมักเนี่ยมันสิ มีร่างสังหรณ์มาหลดดอก
อืม
<laughs> ขันขึ้นมักนั่น
มันสิมีเส้นเนาะ
มันสิมา
แต่อันหกสามเนี่ยมักแห้งอีหลีมักคัก ไปใส่ก็ได้กินหกสามเนี่ย
อืม
แต่ก็แปลกอยู่เด้บอกหมู่น้องอยู่เมืองนอกกันว่า ไอ้อัน เอาเลขให้กันเบิ่งเนาะ พระเจ้าก็ไปบอกกันแล้วเนาะ
จ้า
หมู่หมู่มาดามจุ่มนั่นล่ะ
จ้า
นั่นล่ะไปบอกกันก็ถือหลายคนพากันส่งมาโอ้ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อเลขเนี่ย ไอ้ยายเดินจักซื้อสิบ่ซื้อ บอกไป ในกลุ่มพระเจ้านั่นน่ะ
จ้าในกลุ่มที่เยือนสวีเดน
เออ เบิ่งแน่นี่ซุ่มใหม่ๆนี่แม่นบ่เนี่ยอันนี้ก็แม่นดินี่ เนี่ยพระเจ้าก็กลับเอาเนาะเนี่ย
อื
จ้า
ม
นี่หนึ่งหกกับเจ็ดแปดนี่
จ้ะ
พระเจ้าก็ถือ ถือหลาย นี่กลัว
เป็นแต่ดีใจเนาะแม่กายเนาะ
ยายนี่ยายนี่แห้งเด็ดคักนี่
เพิ่นถือกนำไหม ว่าเราได้เท่าไหร่น่ะ
นี่ยายนี่ก็ได้สามหมื่นได้แสนคือกัน
ห้า
อ่
เราซื้อ
ร้อยคูณห้าร้อย
า
เออบ้านนั้นเงินบ้านนั้น
อ่า จ้ะโอ้เงินบาทนั้น
โอ้เงินเมืองนอก
นี่เงินบ้านนอนบ้านนั้น
ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ยจ้ะ
แสนกว่าแสนเอ็ด
อืม
เนี่ย
ก็คือถือน้ำแม่กายทุกคนเลย
ภูมิใจแล้ว
อีลาว่าสั่นเพิ่นว่า
แม่กาย
เพิ่นว่าอีลาว่าสั่น อันซอยย่ายแนวว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเขียนมาซอยย่ายแนวว่าสั่น
จ้ะ
อันมักเลขตัวใดว่าสั่น
ค่ะ
เอาดวงน้ำโตว่าสั่นตัวดวงดีว่าสั่น ยายหนึ่งหกกับแปดเจ็ด เราก็เลยซื้อมาเนี่ยตัวละห้าร้อยเลย
เบ้ย
สี่คู่เนาะ
จ้า
จ้ะ
อืมแล้วซื้อแค่นั้น
แม่น
เนี่ยบางนั้นเทิงไห้เทิงอย่างดีใจหลาย
อืม
อันนี้ใจร้ายวะเสียงเลข
ดีใจแล้วเนาะ
เนี่ย
ดีใจแล้ว
มันก็นั่นเนาะผู้เราคนผู้เราคนเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นนั่นเพิ่นบ่มักเนาะผู้บ่มักก็คือคนมักแหละตัวมามื้อเช้าเนี่ยถึงสามแสน
จ้า โอ้ยมีผู้ใดนับหนึ่งของกับเจ็ด
หนึ่งหกกับแปดเจ็ด
อืมจำนั่น
บอกสองตัวแต่ว่ามันมัก
อ่า
ประกาศใส่ไม้ตัวใดเมื่อนั้น
เอ่อเจ็ดหนึ่งหก เพราะว่ามักตัวนั้น
อ่
อืม
นี่
า
อันอันแปดเจ็ดอันเจ็ดแปดนี่บ่หันในนั้น บ่หันในมันใจ
อืม
เพราะว่าเป็นแต่แค่แปดโพดำกับ
งู
งูน้อยซื่อๆ
เออ
ก็เลยเอาไปเสี่ยงมือขึ้นวันพระน่ะ
จ้ะ
นี่ลาก็เลยฟันว่านั่นล่ะว่าผู้เบา บอกให้ไปอยู่น้ำ
ไปไปเราเลยบอกกลับมามันเลยเป็นแปดเจ็ดสิ
มันลงอีลูปเก่าไง ลงอีลูปเก่าหกสามนั่น
จ้า
เนี่ย ลงอีลูปอย่างที่เอาสามหกไปเสี่ยงมิดซีรี บัตรที่นี่โอ้โอ้เอาสามหกไปเสี่ยง ไอ้อันก็เลยฟันว่าสิได้กลับสวีเดนกำลังเตรียมของสิกลับสวีเดน
จ้า
เขาเจ้าเลยว่าคันสิกลับอีหลีไปงานศพกันเด้อว่าสั่น งานกระจักอยู่ไสบ่มันเฮียนเจ้าของเด้ บัดนี้อัน ก็เลยเออคอยสิไปดอกก็เลยหูเมียฟันของสิแจ้งเนาะ
จ้า
ก็เป็นตัวนี้ มือรุ่นมางามขึ้นเลยเอาหกสามไปเสี่ยงมัน ก็เลยฝันว่าได้กินไปกินอยู่ข้างเฮือนหลังนั้นที่ขับรถเขามาล่ะกินข้าวกินไงกินอยู่ในทอดทะนึงเพื่อกินแล้วแล้วหูเมียก็มาตีสองบัดนี้
อืม
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแล้วกลับขึ้นไปนอนฝันว่าได้แต่งงานบัดนี้
อ่า
ยังมั่นใจแล้วเนาะ
โอ
เตือ้นขึ้นมาโทรหาเจ้ามือ ให้ขายเหล็ก นอนเอารถบัดนี้
ผู้ใด
เออ
บอกผู้ใดก็เจ้าก็ซื้อแหม่
ขายเด็กอยู่แถวนี้
เออ
อีนายนี่ก็ได้หาตัวอีตัวนี้
โอ้ใครอยู่
เออ
บอกว่าเอาปลดหนี้ให้ปลดหนี้นั่น
หาโตติ
อันน้องชายกอกหูซุ่มมือเศร้า เอาเด้ให้ปลดหนี้บอกมันก็ก็ถือหาโต
อืม อ่า
อืม
ได้คนละนิดละหน่อย
เขาบ่มีทุนคือว่าแล้วเนาะ
จ้า
ผู้เขาเจ้าบ่มีทุน
คันซื้อแล้วคันห้าบ่ถือก็ยัง
นั่นล่ะ
สิจำไปนา
อันน้องสาวเฮงคักซื้อแต่เลขสามตัวอันอันอันงวดบางหันเขาบอกให้ซื้อสองตัวก็บ่ซื้อบ่ถือน้ำใหญ่
ได้สามโต
สามตัวบ่ถือ งวดบางหันมักอัน
จะได้เร็วมาอีก
มักอีหยัง มักแปดแปดไอ้หกสามเลขสามตัวนะ
จ้า
กับอัน
อ๋อ
อีหยังไป
บัดนี้แม่มีบ่นบัดนี้งวดนี้ได้บ่นได้หยังบ่
อ๋อแล้วมันมันไล่บ่ ไล่บ่
บ่
เออ
เพราะว่ามันบ่ถือตัว
บ่
อีไล่
บ่บนอยู่แต่ว่ามันมันไม่ได้เข้าตัวที่เจาะ
ที่มันหนักมันนะ อ๋อบ่แม่นตัวที่เอาไปไว้บนแม่นบ่
แมน บ่แม่นตัวที่เจาะ
แต่ว่าก็สิได้ไปหาปู่อยู่นี่อยู่บ่
ไปไปต้องไปให้เพิ่นกินต้องผลไม้เพิ่นมักผลไม้
พี่น้อง
เรียกข่อยพาได้สีออก
แล้วแม่บ่
ปัญหา
แม่กายบ่หลายโตบ่หลายคู่หลายหาง
ขั้นขึ้นมากนิดโตมากในใจเลยแม่นบ่
ยัง
รออีกจักมื้อเนาะ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เด้อแต่ว่าเราก็สิบอกอยู่ดอก
เออ นี่มักงวดที่แล้วนี่เห็นบ่ นี่นี่นี่โอ้เดี๋ยวสีออกก่อนอันนั้นข่อย หลายโพด บ่ไม่ยางอันเอาซื้อยังเขาจดไว้
จ้ะ
นี่งวดที่แล้วนี่ข่อยมักนี่
โอ้สองสามหกสองหกสาม
เออ
ปาโธ
เนี่ย แต่ข่อยบ่ตัดซื้อ ข่อยข่อยข่อยเลยซื้อตัวหกสามนั่นข่อยมักจนข่อยเอาสองใส่ไงข่อยมัก
จ้ะ
นี่ล่ะ
มักอยากได้สามตัว
เออได้สามตัว
ป่านจับบ้างเนาะเพิ่นเนาะ
มันมักขันมันมักมันเป็นอย่างสั่นไหมื
อ ม
ข่อยคันข่อยมักข่อยใส่เอาใส่เอา
คันมันถือตัวมากคันถือตัวมากมันก็ได้หลายเนาะ
เออ เพราะว่าข่อยเป็นคนมือใหญ่นะจังหน่อยคันถือก็คือถือ
จ้ะ เราใจเลย
คันนั้นก็ตาย
ถ้าบ่ถือ
ตายเลย
อันนี้เพิ่น
กันจ้ะ
ตาย
ถืองวดนี้ได้จ้างอีกบ่นี่
บ่
บ่ได้บนไว้
มันไม่ได้ถือตาราง
บนยั่วบนหกโตมันบ่เข่า
โอ
อื้ ม
มันบ่เข่าห้องก็บ่ได้ไปให้เพิ่นละ
เฮาก็เลี้ยงให้เพิ่นกินอาหารหวานข้าวธรรมดา
อืม อืมบ่ ก็คือกันไปก็ซื้อ
บ่ อืม
เอ่อ อันนั้นก็ไปไหว้เพิ่นธรรมดาแต่ว่าอันนี้ให้อยู่นี่อันนี้ปูนี่ก็เขาอยู่
อืม
เพราะปูนี่ที่ให้แปดเจ็ดที่มา
แม่น
อืม
ของแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ
อืม
แมนอืม
โอ้มันก็ดีเนาะมีจอมปลวกนำแหม
อืม อัน
แต่ว่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
อันอันน้อยๆน้อยๆนั่นของข่อยบ่ได้นั่นแต่กี้ข่อยถือดีคือยังข่อยมานั่น
บ่
อันอันตัวน้อยๆนั่นเก่าๆนั่น
มาย่ำได้ถือย่ำนั่นบ่แม่
แต่
เออ
ก็แสดงว่าแม่ไปน้ำเพลินตลอด
เนี่ย อันเพิ่นว่าอยู่จำเพิ่นว่าอยู่อันสงสัยเพิ่นเข้ากันกับตัวว่าซั่น
อืม
เนี่ย
แม่น
หูจักเว้าหูจักปากว่าซั่นก็ไปขอเพิ่นดีๆก็ไปเว้าเพิ่น เพิ่นเขาเจ้ายังบ่กล้าไปเลยยามคืนอันนี้ไปแล้วก็ร้านนี่
ส่วน
อืม
คำๆเมื่อคืนก็โดนคือกัน
หลานไปสองคน
เมื่อคืนนี่ก็โดน บักอ้วนๆเนี่ย ก็โดนคือกันเมื่อคืนเหยียบแลน
แบบใดจ้า
ร้านน่ะ
อืม ไปน้ำกันทุ่มประมาณทุ่มครึ่งนี่แหละ
ค่ะ
ไป <laughs> เอาเรื่องงบไปเลยปูเพราะว่าอันซื้อเส้นเรือเซลใหม่ให้เพิ่น
อืม
จ้ะ
ใส่ไฟเพราะมันมืดบางหันเนาะ แบบนี้แต่ก็ว่าไปปู หนึ่งหกได้ปูได้หนึ่งหกได้ เห็นได้กับบ้านหนึ่งหกได้ปูได้สุกใจหรือสิไปเดี๋ยวนี้กองสลากก็ว่าแล้วว่าไปเนาะ
เอา เออ
อันก็ ไปที่ละ
เออ
เนี่ย อันก็ ไปที่ละ
เออ
เนี่ย
เออ
อุ้ยไม่ไหวแล้วว่าสัตว์ <laughs> ง่อยง่อยอย่ามาหาหยอกเล่นเลยก็เลยวางสิปูอย่ามาหาหยอกเล่นเลย มันโดนตลอด ไปย้ำไหนมันโดนย้ำนั่นน่ะ
แต่ว่าอย่าง
เพิ่นมาหยอกซื่อๆดอก
หยอก
มันย้ายส่วนไปกับไปเป็นมัว
อืม ไปไปน้ำกันล่ะ สามรอบกับสามรอบแล้วเนี่ย
อันนี้คือภูมิแท้นี่เนาะ
อืมพุ่มเพิ่น
ก็
เพิ่น
อยู่ทางหลังเฮียนแม่เนี่ยตัวสิแม่นบ่
นั่นแม่ตรงทางเขามาเนี่ย
จ้า
ศาลหลัก
มันเป็น
ข้างหลังนี่
บ้านบอกเพิ่น
หลัก
เพราะว่า
เอิ้นหลัก
รักบ้าน
เพราะว่าเฮียน
บ้าน
บอบ่แม่นรักเอ่อกับบ่รู้คือกันเพิ่นตั้งอยู่นั่น
โอ้มันมันตั้งมีอยู่นั่น
เออ เพิ่นเพิ่นมีปวกขึ้นมา
จ้าแม่นอยู่
อืม
อืม
งาม
อืมนั่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นมีเสาอยู่เพิ่นมีอันนั้นไปอยู่
ก็สิลักบ้านเพิ่นล่ะบัดนี้คนก็เลยย้ายออกไปย้ายออกไป
หลักบ้านหลักบ้าน
อืมซีแมน
เนาะ
อืม
ซีแมนนั่นน่ะ ไปนี่
มันก็เลยเป็นบ่เป็นอยู่ในบ้านเลย
อืม อืม
มาย่ามใดก็ไปขอน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้ตลอดที่แม่
บอมามาหลายเทื่อมเฝ้า
บ่บ่ได้ไปหาเพิ่น
เฝ้า อืม มีวันนี้เราได้ไปดูเพราะว่ายังไม่อยู่โดน ไอ้นี่ก็ได้ฟันก็
เพราะว่า
ภูมิหลักบ้านเพิ่นเด้อนี่
อ่ะพิมพ์รอไว้เด้อเอฟซี
อืม
อืม
งวดนี้
พาดเข่าคักเนาะแปดเจ็ดเนี่ย
เอาล่ะ แม่
อุ้ยเก็บ
ข่าวในเด้อแม่กายเอ้ย
ก็หลายตัวพอ